เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ ปิดแจ้งเตือนแป๊บ มา โอเค วันนี้จะมารีวิวการ์ดอลิสชุดว่ายน้ำนะครับ อ่ะ ก็ลองเล่นแล้วนะครับ skill skill มันไม่ติดเลยนะ อืม skill แบบพอบินแล้วมา พอพอลงจากเครื่องบินใช่ป่ะ แล้วแบบมันจะได้เดินต่อ แต่มันไม่เดินต่อนะ เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากกับสามสิบห้า สักสี่สิบนี่กำลังดีนะ แต่มันน้อยจริงครับสามห้า อ่ะ งั้นมารีวิวเลยแล้วกันเนาะ อ่ะแพลตินัมรีวิวแค่ตาเดียวแล้วกันนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างอะครับ แล้วก่อน ก็ขอโทษจริงๆนะครับ ถ้าจะมารีวิวแค่ตาเดียว ก็ไม่ค่อยว่างจริงๆนะครับ ก็ขอโทษด้วย อ่ะ ผมใส่เป็นอันนี้แล้วกัน หมวกเพิ่มค่าผ่านทาง กล่องบิน เข็มทิศ แล้วก็น้ำหอมเบิ้ล แล้วก็บินด่วนป้องกันนะครับ มาเล่นแบบนี้จะรอดไหมวะ ไปสวนดีกว่าวะ กัน สวนน่าจะโอเคกว่าปะ อ่ะ ก็ไม่ค่อยว่างครับ ก็ขอรีวิวแป๊บเดียวแล้วกัน อ่ะ แพ้ช่างแม่ง เออ อ่ะ ก็เพชรที่เพชรที่เยอะๆนี่ครับ ไม่ได้เติมนะครับ ไม่ได้ซื้อเพชรอะไรเลย ก็เล่นจากห้องแพลตินัมล้วนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเติมไปทำไมครับ เล่นเอาดีกว่า เสียเสียเหงื่อครับ เสียแรงแต่แต่ได้เพชรนะครับ เติมไปมันก็ไม่ได้อะไรครับ เสียเงินไปเปล่าๆ อ่ะ ไม่มีใครเล่นเลยอะไปหัดเทพแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เอาเซตนี้ไป อ่ะ งั้นไปลองดูเลยแล้วกัน โอ้ย เจอจินนี่ด้วยฮะ ถ้าเจอจินนี่เราพยายามอย่าให้เขามีคู่ครับ ถ้าเขามีคู่เขาจะจบแบบไวมากอะ อ่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เจอจินนี่ ไม่ได้ใส่สามหลังมาด้วยดิ อ่ะ เราเน้นคูณห้าแล้วกันเนาะ เบิ้ลป่ะ โอเค อ่ะ โอเคครับ ยอด มาดูจี้เขาดีกว่าว่าจี้เขามีบินด่วนด้วยว่ะ แม่นด้วยฮะ ผมเบิ้ลสองแล้วกันเนาะ อ่ะห้าก็ได้ เอาเมืองก่อน สร้างนี้แล้วกัน แม่นอ่ะ เขาตัดแบบแม่นอ่ะ ลูกข่างนี้ไม่น่าจำเป็นนะ แต่โหดว่ะ ใช้ได้เลย รอดเปล่าวะเนี่ยตานี้ <laughs> หืมแบบแม่นอะ ทอยแบบแม่นอะ แล้วผมเราไปไหนดี อ่ะเอาคู่แล้วกันเนาะสาม ไม่รู้จะไปไหนอะ เดี๋ยวไปตัดเขาดีกว่า พยายามทอยสดแล้วกันนะครับ ก็มีคู่จบแล้วเนี่ย ผมตัดสี่กันแล้วกัน ไปแปดซะงั้นน่ะ ด่วนไหม ไม่ด่วนครับ เอ้ย ถ้าเป็นผมผมจะไปตัดคู่ก่อนนะ ตัดนี้แล้วกันนะ โอเคบินด้วย จัดไว้เยี่ยม บินด่วนไหมโอเค วัดใจแล้วกันนะครับเผื่อได้ทอยต่อ ไม่ได้ทอยต่อฮะ เดี๋ยวตาหน้าเราเบิ้ลสี่ดูนะครับ ไม่ไม่เบิ้ลให้วะ ต้องตัดแล้วนะต้องตัดแล้วนะตัวเธอ ต้องตัดแล้วนะ ขี้แตกนะบอกเลยแพงนะ <laughs> เป็นผมผมเบิ้ลสิบสองดีกว่าครับ หืม กะว่าจะเบิ้ล หืมกลัวโดนลายยังเลย ตัดลายก่อนดีกว่า หรือจะลองเบิ้ลสองอะ ไม่ออกฮะ อ่ะนี่แล้วกัน อืมไปยาวๆดีกว่าเนาะตานี้ อ่ะยาวๆไป เก้าก็ยังดีนะตัดอยู่ครับ รู้สึกว่าออฟเบิลไม่ค่อยจะออกเลยเนี่ยทอยสด เขามีคู่จบนะเนี่ยต้องตัดก่อนอะ เบิ้ลรัวๆเลยว่ะ <laughs> โคตรโหดเลย จินนี่นี่ไม่เรียกว่าบั๊กเหรอครับออกรัวๆเนี่ย skill อะ ลองเบิ้ลสิบดูแล้วกันเนาะ ไปสิบสองซะงั้นอะ อืม อ่ะห้าแล้วกัน แปดก็ยังดียังได้ตัดอยู่ แต่เราจนเงินมากอะตอนเนี้ย ต้องดูดเขาอย่างเดียวละ ไม่งั้นเราไม่มีเงินเทคเขานะเนี่ย เบิ้ลสองแล้วกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราวัดบินด่วนเลยแล้วกันนะครับ เก้า อ่ะ โอเค ด่วนปะ เยสเจบินด่วนออก อ่ะ ก็ชนะนะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ว่าทอย ทอยโอเคอยู่นะ แต่คืออยากจะให้ปรับตรง skill หน่อยนะครับ อ่ะ ตรง skill เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดู skill ก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปดูการ์ดมัน ตรงเนี้ย skill มันอะ skill มัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับ ที่ได้ทาลูกเต๋าต่อ คือเปอร์เซ็นต์มันน้อยจริงนะ ถ้าจะความติดความคิดผมนะ ผมอยากจะให้มันสี่สิบอะเหมือนไอเซิร์ฟเกาหลีอะเตียวเซียนมัน skill เหมือนนี้เลยนะครับ แบบเวลาลงจากเครื่องบินนะมันจะได้ทอยต่อ แต่เตียวเซียนมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเกาหลี แต่อันนี้มันแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะคือว่ามันน้อยจริงนะครับ ส่วนไอทอยได้ double สามครั้งนี่แล้วบินนี่ ผมว่าก็ออกดีอยู่นะ ผมลองเอาไปเล่นสักสองสามตาแล้วก็ไม่ติดคุกเลยอะผมว่าตัวนี้ผ่านนะผ่านอยู่ คุมเต่าก็เยอะด้วยนะครับ เก้าสิบสอง ก็ความคิดผมผมว่าผ่านนะตัวเนี้ย ก็เอาไปเล่นได้นะครับ อ่ะ โอเค ก็มารีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ